สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ วัตถุรอบตัวเรา วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนะคะอ่ะเราใช้วัสดุเป็นวัตถุต่างๆ ในการนำวัสดุบางชนิดมาใช้ประโยชน์นะคะ นอกจากจะนำวัสดุชนิดนั้นมาใช้ประโยชน์โดยตรงแล้ว การให้ความร้อนหรือความเย็นแก่วัสดุ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะนักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อเวลาที่เราออกแรงทุบวัสดุบางชนิดอย่างเช่นแก้ว จะทำให้วัสดุนั้นแตกหัก หรือแยกชิ้นส่วนออกจากกัน และเมื่อเราออกแรงดึงวัสดุบางชนิด เช่นยาง เมื่อปล่อยมือแล้ววัสดุจะกลับสู่สภาพเดิม วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าถ้าหากเราเพิ่มและลดอุณหภูมิให้กับวัสดุแล้ว วัสดุจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
คุณครูคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการทุบการดึงไปแล้ว ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงไป
มีสิคะ พวกเราเคยสังเกตน้ำแข็งหรือเปล่าคะว่า เวลาเราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว น้ำแข็งจะกลายเป็นอะไร
น้ำแข็งจะละลายเป็นน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราเอาน้ำแข็งออกมาจากตู้เย็น น้ำแข็งก็จะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ การที่น้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำก็คือการเปลี่ยนแปลงวัสดุเมื่อให้ความร้อนนะคะ การให้ความร้อนในที่นี้ก็คือเมื่อเรานำน้ำแข็งออกจากตู้เย็นที่มีความเย็น เมื่อเรานำเอาออกมาวางไว้ข้างนอกที่มีอุณหภูมิสูงกว่าในตู้เย็น น้ำแข็งก็เกิดการละลายกลายเป็นน้ำ แล้วถ้าเกิดว่าครูให้ความร้อนกับน้ำที่ละลายออกมาต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นควันหรือเปล่าคะ หนูเคยเห็นแม่ต้มน้ำแล้วมันมีควันขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะพลอย ถ้าหากเราให้ความร้อนกับน้ำต่อไป น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวมาเป็นไอน้ำ ก็คือควันที่พลอยเห็นล่ะค่ะ
วัสดุรอบๆตัวของเราแบ่งออกเป็นสามสถานะนะคะน้องๆ คือของแข็ง ของเหลว และไอน้ำ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสถานะได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำ จากของแข็งไปเป็นของเหลว อย่างที่พลอยถามครูไพลินไปเมื่อสักครู่ เป็นการเพิ่มอุณหภูมิค่ะ
มีการเพิ่มอุณหภูมิ แล้วการลดอุณหภูมิล่ะคะ
การลดอุณหภูมิก็ทำตรงข้ามกันกับการเพิ่มอุณหภูมินะคะ ก็คือเราต้มน้ำเสร็จแล้ว ปิดฝาหม้อ แล้วทิ้งไว้สักครู่ เราไปเปิดดูจะพบว่ามีไอน้ำอยู่บนฝาหม้อ เมื่อเรานำน้ำนั้นไปแช่ในตู้เย็น น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ
การเพิ่มความร้อนคือการทำให้น้ำร้อนขึ้น แล้วเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว และถ้าทำให้น้ำร้อนเพิ่มมากขึ้นอีก น้ำก็จะเปลี่ยนของเหลวเป็นไอน้ำ ส่วนการลดความร้อนคือการทำให้น้ำเย็นลง เปลี่ยนจากไอน้ำเป็นของเหลว และถ้าทำให้อุณหภูมิลดลงไปอีก น้ำจะเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็ง หรือสรุปง่ายๆก็คือ การเพิ่มความร้อน คือการให้ความร้อนกับวัสดุนั้น การทำให้เย็นลง คือการทำให้ความร้อนในวัสดุนั้นลดลงค่ะ ตัวอย่างของการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความร้อนและความเย็นต่อวัตถุ อย่างเช่นเทียนไข เมื่อเราจุดเทียนความร้อนจะทำให้เทียนละลาย และเกิดเป็นน้ำตาเทียนขึ้นมา แต่เมื่อเราดับเทียนและเมื่อน้ำตาเทียนเย็นตัวลง ก็จะกลายเป็นเนื้อเทียนค่ะ
กระดาษเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการเผาไหม้และกลายเป็นขี้เถ้าสีเทา การทำน้ำแข็งเป็นการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความเย็น คือ น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งเมื่ออุณหภูมิลดลง ขวดพลาสติกเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการบิดเบี้ยวและละลาย และอาจมีสารเคมีปนเปื้อนออกมาด้วย อาจจะเป็นอันตรายกับตัวของเราได้ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อวัสดุได้รับความร้อนและความเย็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง คราวหน้าจะมีอะไรสนุกสนุกอีก ต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เด็กดีอย่าลืมทำการบ้าน และอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเป็นประจำนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าการให้ความร้อนหรือความเย็นแก่วัสดุ วัสดุนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรใช่ไหมคะอ่ะวัตถุบางอย่างเมื่อได้รับความร้อนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนรูปร่างแต่คุณสมบัติ ของวัสดุที่ทำให้วัสดุนั้นยังคงเดิมเช่นเทียนไขได้รับความร้อนใช่ไหมคะจะหลอมเหลวใช่ไหมแต่เมื่อเทียนไข เย็นลงจะเกิดการแข็งตัวมีคุณสมบัติเป็นเทียนไขอย่างเดิมใช่ไหมคะหรือวัตถุบางอย่างนะคะเมื่อได้รับความร้อนอาจจะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสีแต่ไม่สามารถคง คุณสมบัติเหมือนเดิมได้ใช่ไหมคะอ่ะอาจจะยกตัวอย่างเช่นไม้หรือหญ้านั่นเองเมื่อเรามีเมื่อถูกเผาแล้วจะเกิด การเปลี่ยนแปลงเป็นเถ้าถ่านนะคะที่มีคุณสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนะคะอ่ะวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ สี่จุดสอง นะคะกิจกรรมที่ สี่จุดสอง ตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบสี่ ถึง แปดสิบสาม เลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนกันนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย